สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู้ผู้สู้คนมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสานพาแซ่บมื้อนี้ก็พามากินขนมจีนน้ำยาป่าใส่ตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะผักเขาก็มีผักกันจอง ดอกผักกันจอง ผักหลายๆคือเก่าค่ะ มี มีบักลินฟ้าพร้อมบักเพกาเพกาแล้วก็บักงูเหี่ยว อืม มื้อนี้ขอเผ็ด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  แดงจึ้งครึ่งค่ะพี่น้อง เพราะมื้อนี้อยากกินเผ็ดเผ็ด แก่แห้งแก่แห้ง กินเผ็ดเผ็ดแก่แห้งพูดนะ น้ำปลาร้าเฮาก็ได้นัวนัว อืม มาค่ะ อืม จับเขาก่อน ดอก ดอกผักตบหรือว่าผักกั้นจองค่ะพี่น้อง คำแรก ไป อืม นัวค่ะ ต้มแบบเปื่อยๆตีนไก่ก็ได้ ขออนุญาตใส่มือเด้อมันค่อยแซ่บ จานบักใหญ่คือเก่า มาพร้อมฝนค่ะ ฝนกำลังตกตกยอแยะยอแยะอยู่พี่น้อง ฝนตกค่ะ มื้อนี้บ่ได้คุยกะปิบ่ได้คุยบักพริกสดค่ะ พริกสดเบิด ใส่ในแกงเบิดเลย อืม เส้นขนมจีนกับเหนียวนุ่มค่ะ พอกินปุ๊บ น้ำหูน้ำตาก็ออกแล้วดอก เผ็ด